สวัสดีค่ะ ทนายพราวรวีค่ะสำหรับคลิปนี้นะแพมจะแนะนำเรื่องของการทำคำแถลงนะคะคำแถลงข้อเท็จจริงหรือปัญหาข้อกฎหมายนะคะ สำหรับท่านทนายจำเลยนะคะแพมแนะนำอย่างนี้ว่ากรณีที่คุณจะทำคำแถลงข้อเท็จจริงหรือปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยคุณต้องมั่นใจก่อนว่าการที่คุณทำเนี่ยค่ะจะทำให้ศาลสามารถที่จะพิจารณาและยกได้เลยประเด็นที่1นะหรือ2การทำคำแถลงเนี่ยเพื่อจุดมุ่งหมายให้ศาลหมายเรียกพยานเอกสารพยานวัตถุหรือพยานบุคคลเข้ามาในสำนวนเพื่อจะสะดวกต่อการถามพยานนะคะแต่โดยปกติแล้วถ้าคุณเขียน ต้องใช้คำว่าถ้า แนวทางคดีเนี่ยโอกาสที่จะชนะในชั้นไต่มีน้อยแพมไม่แนะนำให้ทำคำแถลงเพราะว่าการทำคำแถลงเท่ากับเราเปิดแนวทางการต่อสู้ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเราจะทำเฉพาะคดีที่เห็นสมควรว่าทำแล้วชนะแน่สู้ข้อกฎหมายแล้วหลุดแน่เช่นฟ้องผิดศาลอย่างเงี้ยฟ้องผิดตัวอย่างเงี้ยทำได้ขาดอายุความอย่างเงี้ยทำได้ ถ้านอกเหนือจากนั้นแพมไม่แนะนำให้ทำนะคะเพราะว่ามันเป็นการเปิดช่องให้โจทก์ทราบว่าจำเลยจะสู้อะไรเพราะโดยปกติแล้วจำเลยค่ะแม้จะในชั้นพิจารณาค่ะแม้ศาลประทับฟ้องไปแล้วจำเลยมีสิทธิ์ที่จะให้การปฏิเสธโดยปราศจากเหตุผลก็ได้ดังนั้นจำเลยอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างได้เปรียบจึงไม่จำเป็นต้องเปิดเผยก็ได้แต่ ถ้าคุณจะทำค่ะแพมอยากให้มุ่งเน้นไปที่การขอให้ศาลเรียกพยานหลักฐานมาเป็นพยานของศาลเพื่อความสะดวกของคุณที่จะใช้ถามพยานเพื่อให้ชนะเลยก็ได้ประมาณนี้เนาะหลักเกณฑ์ในการทำคำแถลงกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ว่าต้องทำขึ้นวันเวลาใดตอนไหนแต่ว่าให้ทำในชั้นไต่สวนมูลฟ้องได้ประมาณนี้นะคะเนาะ แบบฟอร์มในการทำคือใช้แบบฟอร์มคำร้องนะคะแล้วก็ท่านทนายสามารถที่จะลงลายมือชื่อในคำร้องนี้ได้เพราะท่านมีอำนาจตามใบแต่งตั้งทนายความค่ะเนาะตามข้อกฎหมายจะอยู่ในมาตรา 165/1 นะคะถ้าใครติดปัญหาในเรื่องของการเขียนคำแถลงสามารถปรึกษาได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ในส่วนของการทำคำแถลงเนาะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ